สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำสไลม์สูตรผงหอมศรีจันทร์นะคะ อุปกรณ์ก็มี 1 เลยผงหอมศรีจันทร์นะคะ 2 สีผสมอาหารสีตามที่ชอบ 3 กาวนะคะ กาวตัวนี้เราใช้กาวน้ำข้นนะคะจะใช้เป็นกาว POA หรือว่าใครที่เป็นกาวลาเทกก็ได้เราจะใช้เป็น POA นะคะ แล้วก็ Baby Oil แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็ที่คน ช้อนโต๊ะช้อนชา แล้วก็ที่คนนะคะ ที่คนสไลม์
กาว2ช้อนโต๊ะ
ตัวผงหอมศรีจันทร์นะคะ เราต้องให้ผงเนี่ยละลายไปกับน้ำเลยนะคะ แล้วก็มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ คนไปเรื่อยๆให้มัน ได้ที่เลย
แล้วเราจะมาทำสีส้ม
สีเลือกตามที่ชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้สีส้มกัน คนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่สี ตัวนี้เราได้ที่แล้วผงหอมศรีจันทร์ก็รอเหลือตรงกาวนะคะ
เอาใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะเนาะ มีกาวได้แล้วใส่สีผสมอาหาร หมด
ใส่สีผสมอาหารลงไปสีส้มนะคะ ใส่เท่าไหร่เอ่ย
หยดหนึ่ง
หยดหนึ่งนะคะ คนไป ถ้าเกิดต้องการสีเข้มก็ใส่เยอะได้ค่ะ แต่อันนี้เราจะใช้สีอ่อนๆนะคะ
สี
สีส้มอ่อนๆนะคะ เราเก็บแค่หยดเดียว
นี่ เดี๋ยวโชว์สีเป็นอย่างนี
ได้แล้วค่ะสีมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
้ โฟกัสโฟกัส ถ้าใครจะใส่กลิ่นก็ใส่ได้นะคะ
แต่ตัวนี้เราจะไม่ใส่เพราะว่าเรามีกลิ่นของผงหอมศรีจันทร์แล้วนะคะ
หอมมาก
กลิ่นหอมมากเลย
มาตันใส่ผงหอมใส่ผงหอมสีจันเลยไม่เป็นไรมันก็รวมกัน
แล้วเราก็ค่อยๆใส่ผงหอมศรีจันทร์นะคะ แต้มจะใส่ผงหอมศรีจันทร์ลงไป เฟเฟก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆใส่นะ คนให้สีมันเข้ากันนะคะ
เออใช้หมดเลย
เราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันจะเริ่ม
ลืมใส่ baby oil
เหนียวๆนะคะ ใส่เลยดีตอนนี้
ใช่
แล้วก็ใส่ baby oil ลงไป
จริงๆมันใส่ได้แต่ต้องผสมเอาเนอะน่าจะใช่
2 หยด
มันจะได้ไม่ติดมือ
มันจะได้ลื่นๆนะคะ
อยากใช้อันนี้ มันก็จะจับตัวเป็นก้อนอย่างเงี้ย
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความเหนียวมากกว่านี้ค่ะ
แล้วก็เอาถุงต้องเอาถุงมาใส่
ใส่นั้น
ต้องใส่ได้ มันสีมันไม่เข้ากัน
ให้สีมันเข้ากันนะคะ สีของผมของสีจันทร์กับสีที่เราทำที่เราผสมกับกาวไปนะคะ สีมันจะได้ออกมาสวยค่ะ
นี่จำหยอด baby oil ที่มือ
แล้วก็หยอด baby oil ลงที่มือนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันติดมือ
แล้วก็นวดไปเรื่อย
แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ ตอนแรกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า มันจะติดมือใช่ไหมคะว่ามันเป็นกาวแต่จริงๆเนี่ยมันไม่เลย ถ้าเราใส่ baby oil ลงไปในมือนะ มันจะทำให้ลื่น
ๆนวดไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะนวดไปเรื่อยๆ มันก็จะยืดนะคะ ยืดนะคะ
มันก็หาถุงหรือว่ากล่องอะไรมาใส่สไลม์ไม่เสร็จแล้วก็ได้นะคะ
เพราะว่าจะทำให้สไลม์เนี่ยไม่แข็งนะคะ
มันน้องยืดสีเทเองน้องยืด
นี่ค่ะจะสังเกตว่ามันยืดได้
ไปใกล้ๆกล้องเลยให้กล้องโฟกัส
นี่ เห็นไหมคะ ยืดได้ด้วย เราต้องนวดให้มันได้ที่ก่อนนะคะ
ก็นวดไปเรื่อยๆจนมัน ยังไงอะมันนิ่มแล้วคือแบบมันเข้าที่แล้วอะ
โอเค ที่เราใส่ baby oil ลงไปที่มือนะคะ เพราะจะทำให้สไลม์เนี่ยไม่ติดมือเรา แล้วก็จะมีความลื่นมากขึ้นค่ะ
ก็ ใช้เท่านี้พอ เดี๋ยวใช้นวดให้เสร็จก่อน ก็เสร็จแล้ว
นี่ค่ะสไลม์เราได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ตามมาเฟลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย